อสาธุ คำมาพ่อป่านี้ แม่ลงจาแล้วลูกเอ้ยคำพ่อป่านี้ แม่ลงมาบอก ท่านมาคำโทรบอกท่านเป็นคอยกาสาวลง ลูกเอ้ยคันละพ่อป่านี้ลงไปจับเสือควายลงไปบ่ายเสือสางสาวนาและสาวมอมแล้ว คำนอนร้อนนอนป่าเป่าขันเจ้าลาเจสาวคือ คำเอ้ยแม่ละมามานี่ ไม่ยกเจ้าขึ้นหอลีลาไม่ยกเจ้าขึ้นตาดไล่โศกแล้วได้ขึ้นไปเยี่ยมลูกในศาลขึ้นไปเยี่ยมหลานในห้องห้องให้เจ้าหงขึ้นไปตุ้มลูกน้อยหลานลาเราจู ลูกแม่เอ้ยคันว่าขึ้นนอกไปแล้ว เลี้ยงเพชรบ่อยใบมาทองลูกกำเอ้ยคันว่าขึ้นไปแล้วเลี้ยงพอบ่อยไปมา ท่านแม่รัดนี้แล้วบอกให้เต็มแม่ให้เกม แม่เพียงเกียงมองหอยบอกให้ร้อนสอนให้หูท่านว่าเจ้าอยู่ดูแนว แม่นี่แล้วเป็นผู้บึงมาแกงลูกเอ้ยแม่นี่แล้วเป็นผู้แยงมาเขา คำเอ้ยแม่นี่แล้วเป็นผู้ที่น้ำให้เจ้ากินที่ดินให้เจ้าอยู่บ้านแกงอูให้เจ้านอน ตกมาในมือนี้เวียกกะกางงานกะเลวเวียงวางสีเลี้ยวโตแล้วได้ ตะเวนสีลับป่าลอ เลวตะเวนสีลอป่าเป่าพัดลมคอยกาสีถึง รู้ยคันว่าขึ้นไปแล้ว ให้สุขีมันนั่งกันกับผัวมิงในเด้อสุขีมันเสมอดามโลดคูแนว เพื่อนหาเงินให้เจ้าไหลมาเขา มือละวันอย่าได้ขาดไหลมาเขาข้างตนเจ้าโลดผู้เดียวนา สาธุเด้อลูกเอ้ยแม่ที่บอกสอนแม่ที่สอนให้หู้
สาธุ มีตอนสอนน้องอำซุ่มขึ้นในกระไดล่ะ
ผู้บาตั้งใจเบ้า มีฮีดแม่ก็ได้มาบอกแม่ก็มาก็ได้มาบอกฮีดตังตีแม่ก็ได้ใส่ฮีดตังใต้แม่ก็ได้แต่งลงได้ ลงแล้วแล้วบ่ให้คิดทะแนวแป้วอยู่ในใจให้มีคิดทางในดีใจอุ่นถึงตุ้มลูกน้อยลาลาเราอยู่โฮมคิดสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อลูกเด้อเขาข้างเจ็บให้เจ้าข้างได้ เขาข้างไข่ให้ลูกคอยข้างรวยลงให้ปีนี้อย่าได้เจ็บขา ผู้คนทุกกันเด้อพี่น้องน้องเรือทองเฮานะ ลงนาเจ้าอย่าได้เจ็บแขนได้ เป็นให้เข้าสุข ให้เจ้าเพียงลำการเฮ็ดให้เข้าสารให้เจ้าเพียงลำข้าว ฟันโกงไก่หมดบ่ให้ใกล้แม่ไม่บ่ให้บินกายเด้อสาธุคำคูณคำคูณ
สาธุหนองเรือทองเลย ยามลงให้เจ้าจะได้ไข่บาทคำลงเห็ดนากะว่านข้าวกับสิอยูมีหญ้าเด้อมีแต่ข้าวอ้อยต้อย เสมอเกี้ยนดังกันสาธุแม่บางอย่างสิแม่ขอเมื่อกินสาธุ
มื้อนี้บ่เอาบ่จักสอง